พี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนประจำใจเกินร้อยทุกคนครับ แล้วเวิ้งพี่น้องปาฏิหาริย์คักบอ แสดงจบแล้วเตยล่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบฝนเทลงมาแบบ ฝนแห้งเลยครับ คือว่าเมื่อคืนนี่เป็นความโชคดีของพวกเฮาเทวดาเปิดทางให้แสดงแบบ บ่มีอุปสรรค ครับ แต่ว่าแสดงจบลงหัน ฝนเทลงมา หลายคนก็เดินทางกลับคงสิบ่ทันได้ฮอดบ้าน ก็มี นะครับแล้วพี่น้องฝนตก ครับเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับสำหรับพี่น้องผู้มา ให้กำลังใจหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยในคืนปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นสื่อสนับสนุนเบิงไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับทุกทุกคน คือคนสำคัญที่สนับสนุนนะครับในโอกาสพิเศษแบบนี้แล้วเบิ่งผมว่า อันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่ก็บ่จักคือกันแต่ว่า พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่บ้านโนนสะแบงตอนนี้คือมืด นะครับมืดแล้วก็พร้อมที่สิ ถล่มลงมาเลยสายน้ำสายฝน นะครับ <laughs> เป็นตะเงือดอยู่ที่ผมว่า โอ้ย ครับผมสิ่งใดที่ผิดพลาดหม่องใดที่บ่ถือบ่ควรการต้อนรับหรือการรับรองต่างๆร่วมไปฮอดการแสดงขอกราบประทานอภัยหลายๆเด้อครับ ขออภัยพี่น้องนะครับหากมีหม่องใดที่มัน บ่ดีบ่งามนะครับภายในการจัดงานที่คืนที่ผ่านมา ครับผมก็ยังบ่ทันได้ล้างหน้าบัดนี้ก็สิอาบน้ำแล้วก็สิไม่เคลียร์เงินลูกน้องส่งลูกน้องกลับบ้านครับผม ขอบคุณครับ